สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการสารสารสาระเพื่อประชาชน เป็นรายการที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงคราม ได้จัดทำขึ้น เพื่อที่จะต้องการให้ได้รับความรู้ด้านกฎหมายเด็ก และกฎหมายเยาวชน กฎหมายครอบครัวเป็นหลักค่ะ แต่หากมีกฎหมายอื่น ๆ ที่น่าสนใจและเกี่ยวข้อง เราก็จะนำมาพูดคุยกันด้วยสำหรับครั้งนี้เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมค่ะ พินัยกรรมคืออะไร พินัยกรรมคือการแสดงเจตนาเผื่อตาย หรือกำหนดการเผื่อตายในเรื่องของทรัพย์สินของตนเองหรือในการต่างๆ อันจะเป็นผลให้บังคับใช้ได้ตามกฎหมายเมื่อตนตายค่ะ พินัยกรรมจึงกำหนดการเผื่อตายไว้2เรื่องด้วยกันคือ 1. เรื่องทรัพย์สิน ต้องเป็นทรัพย์สินหรือประโยชน์ของตนเองมิใช่ทรัพย์สินหรือประโยชน์ของคนอื่น เช่น เรื่องลิขสิทธิ์ ซึ่งเป็นสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา เจ้ามรดกอาจถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับผู้อื่นได้ ฉะนั้นจะต้องทำพินัยกรรมเฉพาะส่วนที่ตนมีสิทธิ์เท่านั้น 2. เรื่องกำหนดการอื่นๆ นอกจากจะทำพินัยกรรมในเรื่องทรัพย์สินแล้ว ยังสามารถระบุเรื่องอื่นๆไว้ด้วย เช่น การจัดการพิมพ์หนังสือที่ระลึก การจัดตั้งผู้จัดการศพ การระบุการบริจาคร่างกายให้แก่โรงพยาบาลเป็นต้นค่ะ ลักษณะสำคัญของพินัยกรรมได้แก่ 1. ต้องมีการแสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของตนเอง หรือในการต่างๆ 2. เป็นการแสดงเจตนาอันเป็นคำสั่งครั้งสุดท้าย 3. ต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดค่ะ คุณสมบัติของผู้ทำพินัยกรรม 1. ต้องเป็นบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. ต้องไม่เป็นบุคคลที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ บุคคลที่เป็นพยานในพินัยกรรมไม่ได้ 1. ผู้ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ 2. บุคคลวิกลจริต หรือบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นผู้เสมอไร้ความสามารถ 3. บุคคลที่หูหนวก เป็นใบ้หรือตาบอดทั้งสองข้าง ใครบ้างรับทรัพย์ตามพินัยกรรมไม่ได้ 1. ผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรม 2. คู่สมรสของผู้เขียนหรือพยานในพินัยกรรมค่ะ การทำพินัยกรรมมีกี่แบบ กฎหมายกำหนดรูปแบบการทำพินัยกรรมไว้ 5 แบบดังนี้ค่ะ 1. พินัยกรรมแบบธรรมดา ต้องทำเป็นหนังสือ จะเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ ใครจะเป็นผู้เขียนหรือพิมพ์ก็ได้ ต้องลงวันเดือนปีในขณะที่ทำ และผู้ทำพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานอย่างน้อย2คน พร้อมกันและพยานต้องลงลายมือชื่อรับรองการทำพินัยกรรมในขณะทำด้วยค่ะ 2. พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ ต้องทำเป็นเอกสาร ผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนเองทั้งฉบับ กล่าวคือ เขียนด้วยลายมือตนเอง จะให้คนอื่นเขียนแล้วลงชื่อไม่ได้ จะต้องลงวันเดือนปีในขณะที่ทำ และที่สำคัญต้องลงลายมือชื่อผู้ทำด้วย พินัยกรรมแบบนี้ไม่ต้องมีพยานค่ะ 3. พินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง เป็นพินัยกรรมที่ต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ทำพินัยกรรมแจ้งข้อความที่ตนประสงค์จะให้ใส่ไว้ในพินัยกรรมของตนแก่นายอำเภอ หรือผู้อำนวยการเขตต่อหน้าพยานอีกอย่างน้อย2คนพร้อมกันนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตจดข้อความและอ่านข้อความนั้นให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานฟัง เมื่อเห็นว่าถูกต้องครบถ้วนแล้ว ผู้ทำพินัยกรรมและพยานลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ ต่อจากนั้นนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตจะลงลายมือชื่อวันเดือนปีที่ทำพร้อมประทับตราตำแหน่งเป็นสำคัญค่ะ 4. พินัยกรรมแบบเอกสารลับ ผู้ทำพินัยกรรมทำพินัยกรรมแล้วปิดผนึกพร้อมลงลายมือชื่อคาบรอยผนึกนั้น จากนั้นนำไปแสดงต่อนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตพร้อมพยานอย่างน้อย2คน และให้ถ้อยคำต่อบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นพินัยกรรมของตน ถ้าพินัยกรรมนั้นผู้ทำพินัยกรรมมิได้เป็นผู้เขียนเองมาโดยตลอด ผู้ทำพินัยกรรมจะต้องแจ้งนามและภูมิลำเนาของผู้เขียนให้ทราบด้วยนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตจดถ้อยคำของผู้ทำพินัยกรรมและลงวันเดือนปีที่ทำพินัยกรรมแสดงไว้บนซองและประทับตราตำแหน่งไว้เป็นสำคัญแล้วให้นายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตผู้ทำพินัยกรรมและพยานต้องลงลายมือชื่อบนซองนั้นค่ะ 5. พินัยกรรมแบบทำด้วยวาจา กรณีมีพฤติการพิเศษที่บุคคลไม่สามารถทำพินัยกรรมแบบอื่นได้ เช่น การตกอยู่ในภยันตราย หรือใกล้ความตาย หรืออยู่ในระหว่างสงคราม หรือเกิดมีโรคระบาด สามารถทำพินัยกรรมแบบทำด้วยวาจาได้ โดยผู้ทำพินัยกรรมต้องแสดงเจตนาทำพินัยกรรมต่อหน้าพยานอย่างน้อย2คนซึ่งอยู่พร้อมกัน พยานต้องเอาข้อความที่รับฟังไปแล้วแจ้งต่อนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตโดยมิชักช้า ทั้งยังต้องแจ้งวันเดือนปี สถานที่ทำพินัยกรรม และพฤติการพิเศษนั้นด้วยนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตต้องจดข้อความที่พยานแจ้งไว้และพยานทั้งสองคนต้องลงลายมือชื่อไว้ด้วย วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาที่ได้นำเสนอนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ